อันยองฮาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโยแคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่ง ตอนแรกเราอัดคลิปไปแล้ว เราพูดผิดเราก็มาอัดใหม่ <laughs> เราเดี๋ยวเราทำการทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ให้นะ โรงพยาบาลหกหกหก หกหกหก ครบเลขซาตานซะด้วย แป๊บหนึ่งนะ เราจำได้หมดแล้ว ผู้ชายหน้าหวานยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ใช่สาว ไม่ใช่ผู้หญิง ไม่มีหน้าอก ผู้ชายหน้าหวาน <laughs> หน้าหวาน หน้าหวานกว่าผู้หญิงอีก เห็นน้ำก็รู้เลย น้ำรั่ว ทำไมไม่ซ่อมครับ อ๋อ เมื่อกี้เราตัวเล็ก อ๋อ ลืมลืมลืม นั่นไง นี่ไงเราตัวเล็ก ตัวเล็ก เราตัวเล็กอยู่ เรายังตัวเล็กอยู่ เนี่ย นี่ตัวเล็กตัวเราตัวเล็กเราตัวเล็กเราตัวเล็ก เนี่ยเราตัวเล็ก หืม เราตัวเล็ก เนี่ยมันตัวเล็กเนี่ย โอเค โอเค ไม่ใช่ตัวเล็กแล้วมันขยายมันขยายใหญ่ มันขยายใหญ่ เนี่ยปกติมันไม่ มันขยายใหญ่มันหดลงปะ อะไรก็ไม่รู้นั่นไง ขอย้อนกลับก่อน ทำไมเป็นอย่างนี้เฮ้ย เนี่ย ประตูมันไม่ได้อย่างนี้นี่ เราตัวเล็ก แป๊บนึงนะ ปกติยังปกติเหมือนเดิม เอ้าผิดเหรอ นี่น่าจะไม่มีอะไร ไป ไปชั้นต่อไป อ้าวผิดเหรอ โอ้โห เสียงเปลี่ยน จะไม่หันหลังกลับไป เอ้ย ขอแป๊บนึงนะ ไม่หันหลังกลับไป มันยิ้ม อื้อหือ พี่หน้าหวานยิ้ม พี่หน้าหวาน ปกติพี่ไม่ยิ้มนะ ปกติพี่ไม่ยิ้มนะพี่ พี่หน้าบึ้งไม่ใช่หรอพี่ เนี่ย หน้าพี่ปกติหน้าพี่เป็นอย่างนี้ เมื่อกี้ไม่ใช่ เมื่อกี้หน้าพี่ยิ้มเลยนะพี่ ไป พี่หน้ายิ้มอ่ะ สี่แล้ว เมื่อกี้พี่หน้ายิ้มนะ เมื่อกี้พี่หน้าหวานเขายิ้มนะ มันไม่มีเงา แปลกนะ ต้นไม้มันไม่มีเงาจำได้มันไม่มีเงา ประตูเปิดจะไม่เข้าไปยังไม่ไปดูเด็ดขาด คงไม่ออกไปแล้วกัน เกือบไปไหมเรา หน้าพี่ยิ้ม พี่ไม่ได้ยิ้มนะพี่ พี่จะยิ้มทำไมพี่ ยิ้มรับเงินแต่งเงินแต่งงานของใครพี่ น้องของพี่แต่งงานหรือยินดีขนาดนั้นนะพี่ โอ้โห ถูกด้วย ไม่ไป ไม่ไป ประตูเปิด ประตูเปิดฉันไม่ไป ในรู้นะพี่อีกทีนึงดิ ไม่ใช่นะพี่ยิ้มแล้ว มึงมาทางหน้าเลย มึงมาทางหน้าเลย โอ้โห โอ้โห มึงมาทางหน้าเลย มึงมาทางหน้าเลย เลย พี่เมื่อกี้มันจำแต่แกผมอะพี่ จะกลัวทำไมล่ะ พี่ไม่กลัวแต่ผมกลัวนะพี่ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย